พี่สมศักดิ์หมู่สามลำพีนะที่นี่น่าสนใจมากเลยนี่ เขาปลูกมังคุดอยู่ร่วมกับสวนปาล์มเล่าให้ฟังหน่อยพี่ว่าขนาดไอ้พื้นที่กี่ไร่ปลูกปาล์มเท่าไหร่ปลูกมังคุดเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่ปลูกระยะห่างเท่าไหร่พี่พี่สมศักดิ์ครับ
ที่แปลงนี้มันเป็นไร่ ก็ปลูกสิบคูณสิบ
สิบคูณสิบ
ครับ
อืม
สิบคูณสิบ
ได้มังคุดกี่ต้น
มังคุดร้อยสามสิบสองต้นปาล์มก็ได้ร้อยสามสิบสองต้น
ร้อยสามสิบสองเท่ากันแล้วเป็นไงมั่งได้รับผลดีไหม
รับผลดีครับทุกปี
ทุกปีนะ
ครับ
อืม นะไปปีหนึ่งได้ประมาณสักกี่เท่าไหร่ได้กี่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 กิโลได้
พี่เหลียวพี่ตันได้วะ
กี่ตันปีแล้ว
พี่ตันพวกกันลืมลืมกันแล้วมันก็
เออไม่พลื้อกี่ตันไม่พลื้อแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ยังได้ผลดีร่วมกัน
ครับเป็นรายการครับ ได้กันได้ผลดีร่วมกันครับยืนยันได้เลยครับว่าแน่นอนครับ
ได้ผลดี แน่นอนนะเพราะส่วนใหญ่ของเรานี่จะเฮ้ยสวนปาล์มก็คือสวนปาล์ม
ครับ ครับ
สวนมังคุดก็คือสวนมังคุด
ครับ
แต่ของพี่สมศักดิ์นี่แปดไร่ร้อยสามสิบสองต้นปลูกสิบคูณสิบ
สิบคูณสิบครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ปลูกมังคุดก็อยู่ระหว่างใจ
ครับระวังใจครับ
ระหว่างใจเนาะเห็นไหมระหว่างสี่มุมของปาล์ม
ครับ
ก็ใส่มังคุดเข้าไปดังนั้นมังคุดก็ได้สิบคูณสิบเหมือนกัน
สิบคูณสิบเหมือนกัน
ร้อยสามสิบสองต้นเท่ากันได้ผลลัพธ์เท่ากันนี่แหละผมว่านะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยเนาะ
ครับ
พี่สมศักดิ์บอกหน่อยว่าอยู่อยู่ตรงไหนยังไงบ้านเลขที่เท่าไหร่
ไอ้บ้านเลขที่แปดสิบหมู่สามตำบลลำพีครับ
หมู่ใด ตำบลลำพี
บ้านช้างนอนครับ
บ้านช้างนอนนะ
ครับ
ครับพี่สมศักดิ์บ้านเราเองดังนั้นใครสนใจปลูกมังคุดผสมกับปาล์มนะปลูกระยะห่างสิบคูณสิบนะนี่อายุกี่ปีถามอีกรอบนึง
หกสิบสองแล้วตอนนี้
อ่าอายุพี่สมศักดิ์หกสิบสองอายุปาล์มกี่ปีนะพี่
อายุปลามปลูกปี ปี ปีห้าปีว่า ปีสี่สามลูกลูกลูก
ปีสี่สามประมาณยี่สิบปี
ปีสี่เจ็ดสี่เจ็ดปีสี่เจ็ด
สี่เจ็ดก็ประมาณสิบแปดปี
ครับปีสี่เจ็ดครับ
ประมาณสิบแปดปีแล้วก็มังคุดก็ปลูกมาพร้อมกันไหม
พร้อมกันครับ
พร้อมกันเลยนะดูนี่มังคุดกับปาล์มปลูกพร้อมกัน เป็นการวางแผนที่ดีมากไม่ต้องรอปาล์มอย่างเดียวได้มังคุดมาแซมช่วงฤดูมังคุดทุกปีเลย ปีหนึ่งหลายแสนนะเนี่ย ร้อยสามสิบสองต้นนี้ไม่ธรรมดาเนาะ ดูแลดีหน่อยแต่ว่าปีนี้ก็อารมณ์เดียวกันคือ ฝนเยอะ
ฝนเยอะครับ
ฝนเยอะนะและโดนหนอนโจมตีด้วยก็เลยสลดนิดหน่อย
ครับ พอดีตอนนี้ปีนี้ผมก็มันมันเจ็บไม่ไม่ได้พ่นใบ
ไม่ได้พ่นใบ
ไม่ได้ ครับไม่ได้พ่นยาเร่งมันธรรมดาผมจะพ่นทุกปีปีละสองครั้งสองครั้ง
อืม อ่า <coughs> โอเคพี่สมศักดิ์นะหมู่สามลำพีนี่เห็นไหมว่าของจริงปลูกก็ดูแลกันอย่างดีเห็นไหมนี่มังคุด
ครับ พ่นไปครับ
มังคุดอยู่เห็นไหมครับนี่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 มังคุดปลูกสิบคูณสิบปาล์มก็สิบคูณสิบปลูกมาสิบแปดปี นี่มังคุดถือมังคุดใหญ่สวยทีเดียวน่าเสียดายแต่ปีนี้มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นี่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 แต่ทุกปีก่อนหน้านี้คือออกดีตลอดเพราะว่าแสงก็ถือว่าแสงพอเนาะสิบคูณสิบนี่แสงพอปาล์มก็จะบอกให้ว่าปาล์มสวยมากโน่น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  ให้ดูกันเต็มเต็มเห็นไหมปาล์มออกเต็มคอเลยนั่น อ่า ปาล์มออกเต็มคอเลยเห็นไหม โน่นโน่นโน่นนี่น่าสนใจมากน่าสนใจกรวยก็มาด้วยนู่นเนี่ยเอาถ้าสมมุติว่าพี่น้องเกษตรพังงาเกษตรยั่งยืนสนใจจะมาดูพื้นที่นะหมู่สามลำพีมากันได้ง่ายๆเลยประสานงานโกรวยกันมาก็ได้เนาะโกรวยทักทายพี่น้องชาวพังงาเกษตรยั่งยืนหน่อยเร็ว
ครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาดู สวนสวนมังคุดร่วมกับสวนปาล์มนะครับ ของพี่สมศักดิ์ที่ลำพีก็ระยะห่าง สิบคูณสิบ ที่เมื่อปาล์มต้นโตขึ้น สูงขึ้น จะทำให้มีแสงลงมังคุดก็ได้ผลผลิตค่อนข้างที่จะได้ผลดีครับ หลายต้นก็ ก็ให้ก็เริ่มออกดอก แต่ตอนนี้มันปีนี้มันวิกฤตด้านอากาศ ก็เลย พาอาจารย์เล็กมาช่วยดูเพื่อเสริมให้มังคุดได้ออกดอก โดยมี ให้อาหารทางใบและทางทางดิน
อืม
ถ้าเกิดว่ามีกระทบแล้งสัก หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยก็คาดว่าจะได้ผลผลิต อย่างเต็มที่อย่างที่เคยเป็นมาก่อนครับ
อ๋อโอเคเอาจะเล็กเอาทักทายพี่น้องพังงาเกษตรยั่งยืนหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ก็มังคุดเป็นไงโดนหนอนกินหน่อยนึง
ก็ถ้าลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเราทำไป นะฮะ สะสมอาหารไป ตาเนี่ยใบเลี้ยงมันไม่พอ เพราะว่ามันโดนหนอนแทะ
อืม
แต่ถ้าไม่ทำไม่
ก็ไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้เลยเลย
ได้อะไร ใช่เพราะมันจะแตกยอดก็ไม่ได้
อืม
ครับ
แต่ถ้าทำไปถึงไม่ได้ดอกก็ได้ยอด
ได้ยอด
อืม
ยอดนี่ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับทำดอกในปีต่อไป แต่คิดว่าน่าจะมีออกโอกาสนะ เพราะเนี่ยพอลูบไปเนี่ยมัน
น่าจะมีนะ
มันอ่า
มีตา
ผมผมผมว่าผมว่าดูเหมือนจะมีโอกาสนะไม่ต้องทั้งมีหนอนนะ
มีโอกาส
โอ้นี่นี่นี่
มันมันอ่า
ให้ใบมาเออ
ตาแดงเลย
เนี่ยตาอ่า
มีตานี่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 เห็นไหมมี
ไปตา
ตาแดงเลย
ตาเห็นไหม มันก็อวบอ้วนสมบูรณ์ดีนะเป็นเล่นไป
อืม มันพร้อมที่จะออกกันแหละพร้อม
มันพร้อมที่จะออก
อ่า
จะออกพร้อม
แต่ว่าคือผิดจังหวะกับหนอนนิดเดียว
อ่า
นะสมมติว่าสะสมอาหารแล้วเจอแดดของพี่
ก็เพราะนั้นต้องต้องลาดพื้นให้หนัก
สมศักดิ์นะ ไอ้ <coughs> ผมว่าไอ้สะสมอาหารแล้วก็เจอแล้งผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นเลยเหมือนกัน
ๆนี่มันน่าจะไปใช้
ครับ
เนาะ
พวกน้ำหมัก
อ่าน้ำมัน
มีลุ้นนะจะมีลุ้นกันนะพี่โกรวย
ครับมีลุ้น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 
มีลุ้นมีลุ้นเอานะต้องสู้กันหน่อยนะ
เดี๋ยวพี่สมศักดิ์ก็
เออ
จะดำเนินการแล้วก็ค่อยดูอีกหลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือน
คอยดูกัน
อ่าจะเห็นความแตกต่าง
นะ โอเคโอเคนะแต่ที่สำคัญคือจะได้เรียนรู้ว่ามังคุดปลูกผสมกับ
ครับ ร่วมกับปาล์ม
ปาล์มเนาะ
ที่ระยะห่างพอสมควรสิบคูณสิบ
สิบคูณสิบสิบคูณสิบเนาะแล้วก็ตกแต่งแสงถึงนะผมว่านี่เป็นการ
สิบคูณสิบ ครับ แสงพอดีเลยแสงพอดี
ทำงานและปลูกพืชผสมที่มีประสิทธิภาพมากผมว่าน่าเป็นตัวอย่างยิ่งชาวพังงาเกษตรยั่งยืนมาดูกันนะอย่าพลาดนะน่าสนใจมากคนบ้านเราเองทำให้ดูกันเห็นกันแล้วเนาะ
อย่างเงี้ย
ขอบคุณพี่สมศักดิ์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
เวลาเวลาถ้านั่นปุ๊บเนี่ย
เนี่ยโดยประสบการณ์ของผมที่ผมมาดูของพี่สมศักดิ์นะครับผมก็มีมีปาล์มใหญ่ประมาณสักสามสิบกว่าปีนะครับ
อืม อืม
ผมคิดว่าผมจะโค่นทิ้งและปลูกใหม่ การปลูกใหม่เนี่ยผมมาดูของพี่สมศักดิ์แล้วเนี่ยก็คิดว่า ผมจะไปทำคล้ายกัน โดยผมจะปลูกปาล์ม ทางสั้น โดยมีระยะห่างของปาล์มเนี่ยสิบสองคูณสิบสอง แล้วก็ปลูกร่วมกับมังคุดพร้อมกันไปเลย
อืม อืม
ผมว่ามันจะได้ผลดี
ผมเชื่อมั่นพอเห็นแบบนี้แล้วผมเชื่อมั่นเลยอืมเชื่อมั่นเลยอืม
นะฮะดี เออเชื่อมั่นเลย เพราะเราได้ทั้งมังคุดแล้วก็ได้ทั้งปาล์ม
ใช่
เอาปาล์มมาเลี้ยงมังคุด แล้วผมมองว่า เราเนี่ยปลูกมังคุดเราก็เดินระบบน้ำ
อืม
พอไปเดินระบบน้ำปุ๋ยก็ให้ทางน้ำมา
อืม
เกือบจะทุกวัน โดยผมทำปุ๋ยหมักเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
ผล
ปุ๋ยปาล์มผมแทบจะไม่ต้องใส่เลย เพราะเรารดน้ำมังคุดปาล์มได้กิน
อืม อืม อืม
ผมยังมองงั้นนะ เดี๋ยวรอรอประมาณสักต้นปีหน้า
อืม จัดไป เดี๋ยวเราจะรอชมเนาะโอเคถือได้ความรู้ดีมากเนาะ
ครับ ครับ
ชาวพังงาเกษตรยั่งยืนนะเอยศึกษาเรียนรู้กันและแชร์ความรู้กันแบบนี้นะ ครับ ขอบคุณก็รวย ขอบคุณโกศักดิ์ขอบคุณอาจารย์เล็กครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ